สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผู้เฒ่าผู้ไทยจะพาท่านไปชมสถาปัตยกรรมผสมระหว่างจีนกับยุโรปที่เรียกว่าชิโนโปรตุกีส ที่ชุมชนเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่าและสวนสาธารณะพญาแถนซึ่งเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์พญาคันคากสถานที่ทั้งสองแห่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองยโสธรไปชมพร้อมกันครับ ข้อมูลจากบันทึกพงศาวดารกล่าวไว้ว่าพระเจ้าราชวงศาหรือพระวอเสนาบดีเก่าเมืองเวียงจันทร์พร้อมด้วยคณะนำไพร่พลอพยพไปอยู่กับเจ้านครจำปาสัก เมื่อมาถึงดงผีสิงเห็นทำเลที่ตั้งอยู่ติดกับลำน้ำชีมีความเหมาะสมจึงตั้งถิ่นฐานสร้างบ้านเมืองขึ้นจากบ้านสิงห์ท่าเป็นเมืองสิงห์ท่าและยกฐานะเป็นเมืองยโสธรในสมัยรัชกาลที่ 3 ต่อมาในปีพ.ศ. 2456 ได้ยกฐานะเป็นอำเภอยโสธรเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีและในปี 2515 ได้ยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัดยโสธรเป็นจังหวัดลำดับที่ 71 ของประเทศไทย
บ้านเมืองเก่า
บ้านสิงห์ท่าเป็นชุมชนเก่าแก่เป็นย่านการค้ามาแต่สมัยโบราณเมื่อสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามามีอิทธิพลได้นำช่างฝีมือดีจากเวียดนามเข้ามาสร้างบ้านเรือนรูปแบบศิลปกรรมจีนผสมยุโรปหรือที่เรียกว่าสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีสเป็นศิลปะสมัยเดียวกันกับจังหวัดภูเก็ต คณะของผู้เฒ่าผู้ไทยได้เดินทางไปท่องเที่ยวชมในเช้าวันที่ 21 พฤษภาคม 2566 ชุมชนเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่าได้รับการอนุรักษ์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมีสถานที่ท่องเที่ยวและถ่ายภาพ เช่นพิพิธภัณฑ์ร้านค้าบ้านเรือนแบบโบราณวัดศาลหลักเมืองเป็นต้น วิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนมีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายชุมชนสะอาดการจราจรไม่พลุกพล่าน อยากขอเชิญทุกท่านไปชมจากวิดีโอพร้อมกันครับ
พิพิธภัณฑ์เมืองเก่าบ้านสิงห์ท่า จะกำ ถ่ายภาพนะครับ เสียดายนะเรามาวันอาทิตย์ Wait me please. ไล่ฮักครับ
ได้เวลาพอสมควรคณะของเราได้เดินทางต่อไปยังสวนพญาแถน ซึ่งเป็นสวนสาธารณะของเทศบาลเมืองยโสธร สวนสาธารณะพญาแถนตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองยโสธรติดกับทางหลวงหมายเลข 23 มีพื้นที่ 18 ไร่ ติดกับอ่างเก็บน้ำลำทวนจึงเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจของชาวยโสธร มีเวทีกลางแจ้งสนามเด็กเล่นสวนสุขภาพ นอกจากนั้นยังเป็นสถานที่จัดงานประจำปีของจังหวัดยโสธร เช่น งานบุญบั้งไฟ การแข่งเรือ งานเทศกาลวันสงกรานต์ และงานประเพณีอื่นๆ สวนพญาแถนยังเป็นที่ตั้งของวิมานพญาแถน อนุสรณ์สถานตำนานบุญบั้งไฟ ตามความเชื่อจากตำนานบุญบั้งไฟเรื่องพญาคันคากรบกับพญาแถน วิมานพญาแถนประกอบด้วยอาคารพญาคันคาก อาคารพญานาค อนุสาวรีย์พระสุนทรราชวงศาผู้สร้างเมืองยโสธร อาคารพญาคันคากจะหันหน้าไปทางอ่างเก็บน้ำลำทวน ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ ส่วนด้านหลังจะเป็นหุ่นปูนปั้นนางรำในขบวนแห่บั้งไฟ ซึ่งเป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟของจังหวัดยโสธร
เฮือนนุ่งห่มเนี่ยขายเสื้อผ้าเนาะ เฮือนผู้ไทย เฮือนผู้ไทย ในเน็ตมีอยู่ว่าข้อมูลอันนี้ฮะ
มีค่ะ เพราะมันเป็นของอำเภอเลิงนกทา
อ๋อ
ของจังหวัดยโสนี่แหละค่ะ ของไทย
โอ้ผู้ไทยเริงนกทา
ใช่ผู้ไทยเลิงนกทาค่ะ
อันนี้เด็กขาย
ค่ะ
ราคา150 บาท
มี150มี100มี80ค่ะ
เมตรคูณ2 เมตร
ค่ะ ผ้าขาวม้าฝ้ายจ้า
โอ้มีสินค้า หัตถกรรมโอท็อป อันนี้ก็เครื่องเงิน ทุกอย่างร้อยนะครับทุกอย่าง100 บาท โอ้เอาไปโชว์ อันนี้เฮือนเฮาก็ขายเสื้อผ้าเหมือนกันเนาะ จะไปขึ้นช่อง YouTube
ขนาดตั้งภาพตั้งเทิบนะได้
ผู้ไทยบ้านเหลิงนกทา งานผู้ไทยอ่ะ เออ เพิ่งรู้
มนุษย์เนี่ยจะนับถือพญาแถนเป็นส่วนมาก จะทำพิธีอะไรต่างๆ เพื่อเป็นการบวงสรวงพญาแถน
อืม
จนกระทั่ง พญาคันคากหรือพญาคางคกอะค่ะได้ประสูติขึ้นมา แล้วก็เติบใหญ่ขึ้นมาจนเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ก็เข้าสู่การปกครอง แล้วก็ดูแลประชาชนไพร่ฟ้าเนี่ยให้มีความกินอยู่ที่ดีขึ้น
อืม
จนประชาชนเนี่ยลืมที่จะบวงสรวงพญาแถนใช่ค่ะ <laughs> ลืมบวงสรวงพญาแถน พญาแถนเนี่ยก็เลยไม่ให้พญานาคขึ้นไปเล่นน้ำที่สระโบกขรณี เพราะว่าตามความเชื่อแต่ก่อนแล้วเนี่ยเมื่อฝนตกก็คือเกิดจากการที่พญานาคขึ้นไปเล่นน้ำนะคะ ก็เลยทำให้ฝนตกลงมา
จ้ะ
พญาแถนโกรธมากก็เลยไม่ให้ฝนตกลงมาที่เมืองมนุษย์เลยเนี่ย7 เดือนนะคะทำให้ประชาชนเดือดร้อนมากทำการเกษตรไม่ได้
อืม
ไม่มีน้ำใช้กินนะคะ เมื่อพญาคางคกหรือพญาคันคากทราบนะคะ ก็โกรธมากก็เลยตั้งทัพตั้งกองทัพ แล้วก็สร้างทางขึ้นไปที่เมืองพญาแถน นะคะ แล้วก็ไปต่อสู้จนเสร็จ ต่อสู้จนชนะนะคะ ก็เลยมีข้อตกลงทำข้อตกลงกับพญาแถน3ข้อ ว่าข้อที่1ถ้ามีการจุดบั้งไฟขึ้นฟ้าเนี่ยให้พญาแถนทราบว่า ให้สั่งให้ฝนตกลงมาได้ เพราะว่าเป็นช่วงที่ประชาชนจะทำนา นะคะ แล้วก็หลังจากที่มีเสียงกบเขียดร้องที่เราจะได้ยินช่วงฝนตกนะคะ ก็คือเป็นการส่งสัญญาณให้พญาแถนทราบว่าฝนได้ตกลงมาแล้ว
เอา
ค่ะ และหลังจากนั้น ใกล้ที่จะเข้าสู่ช่วงเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ได้มีเสียงโหวดหรือว่าเสียงธนูของสายว่าวนะคะ ดังเพื่อที่ให้พญาแถนรู้ว่าให้ฝนหยุดตกได้แล้ว เพราะว่าจะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ
หลายคนไม่รู้นะครับว่าคำว่าพญาแถนตอนแรกๆนี่มันคืออะไร จริง ๆ แล้วเป็นเทพนี่แหละครับนะครับเป็นเทพเป็นเทวดานี่แหละฮะที่มีมาตั้งแต่โบราณ เพราะว่าเขาจะปล่อยฝนลงมา จริง ๆ แล้วการปล่อยฝนลงมาของพญาแถนนี่คือการอนุญาตให้พญานาคขึ้นไปเล่นน้ำบนสวงสวรรค์ และการเล่นน้ำของพญานาคเนี่ยแหละจะเป็นการพ่นละอองลงมายังโลกมนุษย์
ได้
ซึ่งทำให้ฝนตก
ได้ค่ะ
ครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นทำไมฝนมันไม่ตกตามฤดูกาลก็เพราะว่าช่วงแรกที่พญาคันคากลงมาจุติเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับ คือเขาดูแลประชาชนดีมาก กินอยู่น้ำปลาอะไรนี่มีหมด พญาแถนก็เลยรู้สึกบ้านเขาใส่คำว่าอิสานะอิสาก็เลยบ่ให้พญานาคนี่ขึ้นไปเล่นน้ำก็เลยแลกประมาณนั้นแหละครับ ตอนแรกผมนี่ก็บ่ฮู้จักได้ครับว่าพญาแถนนี่เป็นเทพก็นึกว่าเขาอุปโลกซื้อไอ้สวนพญาแถน
อ่า
ผมก็บ่ฮู้เพื่อนเพิ่งมาฮู้เพื่อนครับได้ฮู้จากน้องฟอย
แถนเนี่ยถ้าเป็นคนผู้ไทยเนี่ยจะเป็นจุดที่เรานับถือตลอด
แถนใช่ไหมครับ
พญาแถนใช่ใช่
โอ
แม้แต่เมืองเดียนเบียนฟูเนี่ยก็ชื่อเดิมกับเมืองแถนหรือเมืองแถง
้ อ๋อแสดงว่าเขาเอาสวนเข้ามาใช่ไหมเอาสวนอ๋อสวนเข้ามาแทรก
นะครับนั่นคือที่มา ใช่ใช่
ก็เลยใช้ชื่อเต็มๆว่าเป็นสวนพญาแถนอยู่ที่ยโสธรเนาะ
ครับ ถิ่นฐานดั้งเดิมของคนผู้ไทยก็คืออยู่เดียนเบียนฟูนาน้อยอ้อยหนูเขาก็นับถือแถนนับถือผีฟ้า
เฮ้ยความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ประดับความรู้
เอาเข้าไป
อันนี้ผอนะคะอันนี้ก็ผ
ติดตามให้ด้วยนะ
ครับผม
ออันนี้ก็ผอ
อะไรนะอะไรนะครับ
ผู้เฒ่าผู้ไทยครับ
ผู้เฒ่าผู้ไทย
ผู้เฒ่าผู้ไทยนะครับ
เพราะว่าเกษียณ
ผู้
เดี๋ยว
ไปแล้วแล้วก็เป็นคนผู้ไทยโดยกำเนิด
โอ้อยู่สกลนครใช่ไหมครับเฮ้ยเดี๋ยว
ครับอยู่สกลนครครับ
ตำบลโนนหอมตำบลโนนหอม
ผมต้องไปจอยช่องซะแล้วต้องไปจอยซะแล้ว
ครับครับ
ตำบลโนนหอมตำบลโนนหอม
ดอนหอมใช่ไหมครับ
แล้วก็เป็นผู้ไทยกะตะที่อพยพมาจากเมืองบูรพาพวกผมไปเมื่อ2-3 เดือนที่แล้ว ก็ตามไปดู
โอ้ถ้าเป็นสกลนครนี่ ผมเนี่ยจะเป็นทีมงานเดียวกันกับมหัศจรรย์สกลนคร
เออใช่ใช่
แล้วก็
เบาโลมเบาโลมใช่ไหม
ของนครสกลนครซิตี้หรือเปล่าเบานิกอะไรนี่
อันนี้ดูศิลภพนี่ศิลภพ
เออเออเออ
ครับอย่าลืมครับอาจารย์อ่านพาเลาะ
ครับครับ โอเคโอเคครับ
เห็นแล้วทางเฟซ
ครับผม
อ่า
โอเคครับขอบคุณคร
ครับผมขอบคุณ
จ้าขอบคุณเช่น
ับ
ครับ
กันค่ะขอบคุณเช่นกัน
เที่ยว
เป๊ะเป๊ะเลย ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อฟอร์มค่ะ
ชื่อฟอร์มโอเคครับมีเพจไหมหรืออะไรไหม
โอ้เดี๋ยวตามได้กับพี่ๆเลยค่ะ
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูล
ขอบคุณมาก
ไอ้น้องน้อง
ครับ
ถ้าอยากสนใจติดตามข้อมูลกิจกรรมของยโสธรติดตาม
อ๋อฝากเพจยโสโกทู 4.0 ด้วยครับ
ครับช้าๆ
ยโสโกทู 4.0 ครับ
go to
ฝากด้วยนะครับ
ยโสโก
เป็นภาษาอังกฤษ ทั้งหมด
go to
อ๋อ
4.0 โอ
ยโสโกทู
เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
ครับ
4.0 โอเคได้แลกเปลี่ยนเนาะ
ได้
ครับผม
ได้ติดตามแล้ว
จะชอบอย่างหนึ่งนะลูก
นี่เดี๋ยวผมได้ไปแน่สกลนี่ผม
ชอบอย่างหนึ่ง
ครับ
เขาตีกัน
ด้วยความยินดีครับ
คนเบียดกันเหยียบกันเนาะ
แต่สนุกค่ะสนุกเขา
สนุก
คนเยอะแยะแต่ว่าเงียบสงบเนาะ
สนุกด้วยกัน
อย่าลืมติดตามผู้เฒ่าผู้ไทย
โอเคได้เลยค่ะ
ครับผมไม่พลาด
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมและให้กำลังใจด้วยการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของผู้เฒ่าผู้ไทยคลิปต่อไปอย่าพลาดชมเที่ยวยโสธรตอนที่ 5 การแข่งขันจุดบั้งไฟแฟนซีและบั้งไฟแสนขึ้นสูง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ